สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Dreamink นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองเล่นคุกกี้แสงจันทร์นะครับ กับคุกกี้รสบลูพายนะครับ ที่จะได้รับการ buff นะครับ ในอัปเดตครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับทุกคน ก็เลยมาลองเล่นว่าแต้มจะดีแค่ไหนนะครับทุกคน ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปแยกระหว่างสองตัวนี้แต่ว่าพอดีว่าคุกกี้บลูพายเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้เขาใช้เป็นผัดสองกันใช่ไหมก็เลยมาลองพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าเอาแสงจันทร์ไปใช้กับโสมเนี่ยก็ถือว่าแต้มก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าผมเอามาใช้กับบลูพายเลยทีเดียวนะกันนะทุกคนก็แต้มก็ไม่ได้แย่นะอืมสำหรับตัวที่ไม่ได้ buff นะทุกคนนะอืม แต่แสงจันทร์เนี่ยก็ถือว่า buff บ่อยเหมือนกันนะครับทุกคนคือรอบที่แล้วซีซั่นหกก็ไม่ถือไม่ได้ buff แต่ว่าคะแนนแต้มก็ถือว่าดีมาจากไหนไม่รู้คืออยู่ดีแต้มก็เยอะเฉยเลยทุกคนเออ เขา buff บ่อยนะทุกคนแสงจันทร์เนี่ย ซึ่งแสงจันทร์เนี่ยมีการ buff อยู่ประมาณ สี่ห้ารอบบ้า buff รอบแรกก็เป็นแคนดี้วิเศษ ใช่ไหม แคนดี้วิเศษอย่างเดียวแล้วก็ buff รอบสองก็จะเป็น อะไรอะสัตว์เลี้ยงเหรอแล้วก็มีหลายมีหลายรอบมากทุกคนเออแบบ buff buff ยิบย่อยก็เยอะนะทุกคนอืม ซึ่งอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตของ ห้องวงกตวกวนห้องวงกตอะไรห้องวงกตอะไรอย่างแห่งความทรงจำอืม ซึ่งก็เป็นอัปเดตที่จะมีคุกกี้ตัวใหม่สองตัวนะครับทุกคนอืมซึ่งไม่มี Legendary อย่างที่ทุกคนคาดไว้นะครับทุกคนตัวใหม่ตัวใหม่นะไม่ใช่ไม่ใช่ buff นะเออตอนแรกนึกว่าจะมี Legendary ตัวใหม่นะครับทุกคนซึ่งเป็นหงส์น้ำตาลแต่ไม่มีนะอืมก็ทีมงานก็ทำให้เราแบบว่า ผิดผิดคาดตลอดเลยนะคนเออหน้าปกคือแบบ เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่นะไอที่เขา spoil มาอันแรกอะที่มันเป็นรูปแล้วก็มีข้อความอะอืมเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ ชึบ ซึ่ง skin เยลลี่ที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็น skin เยลลี่ของที่เขาแจกนะครับพร้อมกับลูกบาศก์ห้าร้อยห้าสิบห้าอันนะครับทุกคนนะ ซึ่งก็เยอะมากนะครับนะ ชึบซึ่ง skin เยลลี่อันนี้ก็เป็นแบบอันใหม่นะครับทุกคนเป็นแบบสติกเกอร์นะครับทุกคนนะเออซึ่งมันจะมีขอบขาวนะผมชอบตรงที่มันมีขอบขาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเล่นมันทำให้เราเห็นชัดมากนะครับเพราะเวลาเก็บเยลลี่คือแบบเห็นชัดมากไม่ต้องแบบว่าอืมไม่เหมือน skin อื่นๆที่แบบว่ามันเห็นแบบว่ามันกลมกลืนกับ map อ่ะอันนี้เห็นชัดมากชอบ skin เยลลี่นี้นะ มีการตีกรอบขาวๆให้ด้วยนะถือว่าถือว่าดี ซึ่งถ้าสมมติใครลองไปเล่นกับโสมเนี่ยก็คะแนนก็ดีนะครับห้าร้อยแปดสิบกว่าๆนะครับทุกคนสำหรับแสงจันทร์นะในด่านแรกนะครับบนด่านป่าวงกต ป่าป่าต้นไม้เกลียวเออเรียกยากเนาะ ซึ่งด่านนี้ก็จะออกไปนะครับทุกคนเออก็ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาลองอันอื่นให้ดูนะกันนะครับทุกคนด่านนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นด่านอื่นนะครับซึ่งทีมงานเขาไม่ได้บอกว่าเป็นด่านอะไรนะครับทุกคนซึ่งจากคลิปที่ ที่ทีมงานเขาได้ spoil อัปเดตเนี่ยก็มีอัปเดตหลายอย่างนะครับทุกคนแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกหลายอย่างนะครับทุกคนที่อัปเดตเนี่ยคือกิลใหม่นะซีซั่นใหม่จะเป็นซีซั่นอะไรก็ไม่บอกเหมือนกันคือเขากักไว้เยอะนะครับทุกคนก็อาจจะมีบางอย่างที่กักไว้ก็ได้นะครับทุกคนนะอย่างกิจกรรมบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับทุกคนนะซึ่งผมตอนแรกผมคิดว่ามันน้อยจังนะแต่ว่าจริงมันไม่ไม่น้อยนะครับทุกคนมันมี skill ใหม่ด้วยมีด่านใหม่ด้วยของแชมเปี้ยนลีกคือมันก็ไม่น้อยนะครับทุกอัปเดตเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ แต่ skin ผมรู้สึกว่าน้อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า patch รอบที่แล้วคือ patch ของซาเวียกับโชโกล่าบงบงคือแบบ skin มาเยอะจัดไง เลยลดลงหน่อยแล้วกัน patch นี้เนาะแต่ patch นี้ก็มี skin legendary ให้เราได้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่นะของแสงจันทร์นะ buff รอบนี้ก็เป็นแบบ buff skin นะอืม ซึ่งแสงจันทร์เนี่ยเป็นตัวแรกนะที่ buff สัตว์เลี้ยงแบบว่าไม่พร้อม skin legend นะครับทุกคนอืม สมรอต้นไม้พันปีนะคนต้นไม้พันปีเนี่ยไม่ได้ถูก buff เลยคือมารอบเดียวแล้วก็หายไปรอบเดียวเลยนะครับทุกคนที่เท่าที่จำได้นะรอบเดียวเลยมั้ง ซึ่ง ซึ่งแต้มคลิปนี้ก็ไม่ต้องสนนะครับคือมาเล่นดูว่าคะแนนเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่ ในการอัปเดตครั้งนี้ก็จะได้ไปลองในอัปเดตครั้งต่อไปที่มันถูก buff แล้วซึ่งไม่ไม่รู้ว่าแสงจันทร์จะถูก buff เลยหรือเปล่านะ น่าจะถูก buff เลยแหละเพราะมันเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่ามันมีคุกกี้ challenge และขีดจำกัดไง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแล้วเนาะ เพราะไม่รู้อะไรเหมือนกันนะทีมงานถึงออกเอาออกไป อ๋อเมื่อกี้ชน คลิปนี้ก็จะจบแล้ว จอดยื้อหน่อย ก็เป็นเซตที่มาไกลนะทุกคน อ่ะก็จบไปแล้วนะครับอ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Dreamink ด้วยนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการอัปเดตผมก็อาจจะทำคลิปเยอะหน่อยนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะมีหลายคลิปมากๆนะครับเพราะว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตของครบรอบห้าปีของ CookieRun นะครับก็อยากให้เกม CookieRun เนี่ยดำเนินกิจกรรมแบบนี้ตลอดไปนะหลายปีหลายปีเลยทุกคนก็ชอบเกมนี้มากเล่นมาเล่นมาเกือบห้าปีแล้วทุกคนเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยอะเออก็ถือว่าเป็นเกมที่อยู่มานานมากแล้วก็มีหลายภาคมากทุกคนเออทั้งเกม Cookie War Cookie Puzzle แล้วก็มี CookieRun Kingdom แล้วก็มี Cookie Over Smash ที่จะมาใหม่อะไรทุกอย่างนะของเป็นเกมแนวโม MOBA มั้งทุกคนนะก็รอดูแล้วกันนะครับ